I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees.
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับนิวสาย24หรือเซลนิวนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กันที่ศูนย์ Honda Big Wing สาขาบุรีรัมย์นะครับเราจะไป พบกับรถที่มาลง track day นะครับวันนี้นะครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste.
ครับสวัสดีครับผม
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อะไรนี่
ไม่ได้เจอกันบ่อยเลยช่วงนี้
โอ้เจอกันทุกวันครับ <laughs>
นี่ผมเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมมีอะไรให้พี่นิว
มีอะไรครับผม
นี่ครับผม
มีอะไรฮะ
มียางมือสองมาให้พี่นิวหนึ่งคู่นะครับผม
โอ้โห
เป็นยาง slick นะครับเพื่อให้พี่นิวลงสนามกับ ทีมงานพรุ่งนี้นะครับ
โอเคพี่ไข่ขอไปแนะนำหน่อยว่าตัวพันเนี่ยเห็นถ่ายมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
ได้มาเลยครับอย่าลืมไปกด ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามรับช่องไคโอ Channel ให้ด้วยนะครับ
เฮ้ยช่องสาย24ด้วย อันนี้ช่องอะไรครับช่องจอม <laughs> โอ้
โอเคครับ
นี่ครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมใช่ไหมพี่ก่อนที่จะลงสนามนะครับ
ใช่ครับผมก็ อันนี้นะครับไปรับรถมาจากขอนแก่นนะครับเป็น service นะครับ service มาให้ลูกค้า
อุ้ยบริการขั้นเทพด้วยนี่
ไปรับมาเมื่อวานเลยสดๆร้อนๆนะครับผมเพราะว่า หนึ่งถ้าเราดูแลลูกค้าดีลูกค้าก็จะกลับมาหาเราการตอบรับก็จะดีขึ้นนะครับผม
อ๋อโอเค
ตอนนี้ก็จะทำการตรวจเช็คล่างโซ่นะครับผมแล้วก็ตรวจเช็คลมยางการขันแน่นของน็อตแต่ละตัวนะครับผมจริงๆแล้วคือทาง Honda เขาจะไม่ให้ดูในการ service เลยนะครับแต่วันนี้เป็นแบบ Exclusive สุดๆนะครับผมนี่ครับ
โดยอาจารย์
น็อตทุกตัวครับนี่เป็นหัวหน้าช่างครับเป็นพี่ออสครับพี่ออสสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ
นี่ครับผม้
สุดยอดแล้วครับ
ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อพี่ออสได้เลย
เรื่องเงิน
เรื่องเงินไม่ได้
เรื่องเงินได้
ก็อย่างเช่นตัว CBR 1000นะครับถ้าปกตินะครับเกียร์มันอยู่ด้านหน้านี่ถ้าเกิดแกทำเกียร์กลับนะครับให้ลูกค้าเรียบร้อย
อ๋อ
นะครับจบนะครับ
สุดยอดเลย
ครับผมตรงนี้ก็ลูกค้าก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรนี้ก็แจ้งเรามาได้
คันนี้ ก็คือเหมือนกับ service ก่อนที่จะลงสนามนะครับผมเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็
แล้วก็อะไรครับผม
วันนี้ service ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ที่สนามพรุ่งนี้เราก็มีทีมช่างไปดูแลให้
โอ้โหสุดยอดแล้วครับผม
ที่สนามตลอดทั้งวันทั้ง2วันนะครับผม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อันนี้พิเศษเฉพาะลูกค้าที่ซื้อรถที่ Honda Big Wing บุรีรัมย์เท่านั้นนะครับผม นะฮะ
อ้าวคันนี้ครับผม
คันนี้
อันนี้ก็จะไปรับมาจากประโคนชัยอ๋
คนชัยนี่ก็ไปรับมาเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะครับเสพติดการขับขี่สนามทุกครั้งนะครับผม
อ <laughs> โดนป้ายยาเพื่อไงโดนป้ายยาไปแล้วครับผม
โดนป้ายยานะครับผม ตอนนี้ยังไม่เช็คนะครับก็จะเช็คทั่วไปเหมือนกันอย่างคันนู้นนะครับก็จะตามคิวให้นะครับผมเราก็จะมีตัว CBR 1000 RR นะครับผม
SP
พี่นะครับ
ครับ
ปี 18 นี้ผมเป็นของพี่บาสนะครับตรงกลางนี่เยอะมากนะครับผมคันนี้นะ สามารถใช้ของ
อันนี้จะวิ่งคอวิ่งครับผม
ใช่
รถเอียงครับ
นี่ก็จะมีการล้างทำความสะอาดตรวจเช็คความถึงแน่นของน็อตนะครับผม ทั่วไปแล้วก็จะมีเดี๋ยวนี้ทีมงานไปดูแลที่สนามให้เหมือนเดิมนะครับ
อันนี้ก็เปลี่ยนยางทุกรอบ
คันนี้ สุดยอดมากคันนี้อยู่ไกลสุดนะครับจากภูเก็ตนะครับคันนี้ลงสนามหนึ่งครั้งเปลี่ยนยางหนึ่งสองเส้นหน้าหลังนะครับผมคือครั้งละครั้งเปลี่ยนทุกครั้งที่ลงสนามแล้วกันนะครับ
ครับผม โอ้สุดยอดเลยครับผม
ผม เวลาคันนี้ดีมากครับเฮียแกขับดีมากครับอายุ60กว่านะครับผมเวลาดีมากนะครับ
อันนี้ก็ทั้งหมดรวมกันนี่ 4,000 แล้วเนี่ย
4,000 แล้วผมเหลือของพี่นิว ลงเลยครับ
5,000 โอ้สุดยอดเลยครับแต่ละคันสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
ส่วนวันนี้นะ ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold.